Hi พื้นที่หนึ่งตารางเมตรก็คือจะมีนี่เลยตะไคร้ตำลึงมีผักโขมมะเขือเปราะเจ้าพระยาแล้วก็ผักโขมแดงเยอะอะค่ะมันมันมันหลากหลายอะพี่ว่ามากกว่าสิบชนิดนะคะใครเดินผ่านไปผ่านมาสามารถเอื้อมมือมาหยิบเด็ดได้เลยอะขี้เกียจไปตลาดอะมาที่เนี่ยมีครบทุกอย่างอะ ก็สวัสดีค่ะพี่ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะวิภาพรเสวนาค่ะตอนนี้ก็อายุสามสิบเก้าปีค่ะทำสวนผักคุณตาเกษตรพอเพียงมาค่ะเริ่มต้นทำมาประมาณสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่ที่สวนผักคุณตาเกษตรพอเพียงค่ะสวนผักกลางเมืองกรุงเทพพื้นที่ตรงนี้ก็คือพี่จะปลูกเป็นผสมผสานก็จะมีผักสวนครัวกะเพราพริกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งตำลึงกุ้ยช่าย watercress อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งใต้ดินก็จะเป็นพวกมันนะคะอันนี้คือผักโขมอะค่ะปล่อยให้ต้นใหญ่ขนาดนี้เพื่อพี่จะเอาเมล็ดมันนะคะ เอาไปขยายพันธุ์เอาไปแบ่งปันและส่งต่อสำหรับคนที่อยากได้ปลูกแบบนี้อะคะมันเหมือนเขาเขาเรียกว่าผสมผสานนะคะเราสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดอะค่ะพื้นที่ประมาณสามร้อยตารางวาค่ะเราก็ต้องปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ใช้ประโยชน์จากปุ๋ยในดินครบถ้วนเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการป้องกันแมลงด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่เห็นพี่ปลูกผักสลัดกับพวกกะเพราโหระพาเพราะว่ากะเพราโหระพามันมีกลิ่นแมลงบางอย่างไม่ชอบทำให้ไม่มากัดไม่มากินผักสลัดก็คือพี่จะเน้นบุกปลูกแบบผสมผสานเพื่อที่จะให้เขาดูแลกันเอง ก็คือเราแรกเริ่มเดิมทีก็คือเป็นคนต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์อะค่ะอาชีพหลักก็คือเกษตรกรเต็มตัวเลยค่ะคือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกษตรเน้นแบบเคมีมียาฆ่าแมลงมีทุกอย่างใช้หมดใช้ในเขาเรียกว่าในการทำเกษตรทุกอย่างค่ะใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงหมด
เรียกว่าปลูกพิษให้คนกินได้ไหม
ถูกต้องจริงๆเราเหมือนมันเป็นตราบาปเรานะเป็นเหมือนไม่ใช่สิ่งผิดเลยนะเป็นเหมือนแบบวิถีชีวิตที่ต้องใช้ถ้าไม่ใช้จะโดนดูถูกหรือโดนคนอื่นมองแล้วก็โดน ว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้อ่ะมันเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมได้เลยแหละละพ่อไปลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงที่มันเหมือนเป็นเครดิตอ่ะคือเขาให้เอามาใช้ก่อนแล้วขายข้าวอ่ะ ถึงเอาไปคืนเขาจำได้เลยว่าขายข้าวได้ประมาณแค่ไม่กี่พันอะแต่ว่าต้องเอาเงินที่ได้อะเอาไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาหมดแล้วเงินไม่เหลือเลยอะคนเราอะเมื่อมัน มันมันเจอทางตันแล้วอะทำไปก็ไม่ได้อะไรแล้วอะก็เลยมาเหมือนกับหวังขุดทองในกรุงเทพในเมืองหลวงในมหานครนะคะ วิถีชีวิตเราอะเหมือนเป็นเกษตรกรตั้งแต่กำเนิดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราไม่เคยลืมเอาหลัก วิถีเกษตรมาทำไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองเมืองกรุงเมืองหรือตรงส่วนไหนก็ตามเราก็เอาเกษตรความรู้ที่เรามีที่ได้ทำปฏิบัติจริงจากรุ่นพ่อมาทำคือมาปลูกผักมาอะไรอย่างเงี้ย มาเดินออกกำลังกายรอบๆหมู่บ้านมันก็จะมีแบบคลองแล้วมาเจอพื้นที่ที่มันแบบเป็นพื้นที่ทิ้งขยะของหมู่บ้านพื้นที่เสื่อมโทรมเป็นป่ารกทึบเลยอะค่ะพ่อก็เลยแบบแบกจอบมาเลยจ้า ลงขุด ขุดขุดจกจกปรับสภาพพื้นที่อยู่เป็นปีๆอะค่ะกว่าจะได้แบบปลูกผักขึ้นอะไรเงี้ยจากที่เรากินในครอบครัวแล้วก็คือแบ่งปันให้คนในชุมชนคนข้างบ้านทุกคนได้กินกินจนเหลือเหลือแล้วแบบเหลือพอที่แบบจะแจกแล้วอะก็เป็น สิ่งที่ที่เราทำมาตลอดกับเป็นสิบปีอะค่ะ สวนพี่ก็คือยึดหลักตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นพอทำทานทำบุญพอแบ่งปันแล้วก็สร้างเป็นเครือข่ายอะค่ะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเราด้วยซ้ำไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรายึดหลักเนี้ยมันจะช่วยส่งเสริมเราสวนผักคุณตาคือจะเปิดให้ความรู้สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ในเมืองอยู่แล้วแจกเมล็ดพันธุ์แจกต้นกล้าแจก ผักที่มีอยู่ในสวนอะมีแจกฟรีก็อย่างแบบเออข้าวโพงข้าวโพดอะไรเงี้ยเราก็แบบมาเก็บได้เลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เปิดเป็นพื้นที่แบบเปิดโอเพนอยู่แล้ว ใครเดินผ่านไปผ่านมาสามารถที่จะแบบว่า เอื้อมมือมาหยิบเด็ดได้เลยอะ ลงมาเด็ดลงมาในแปลงผักมาเก็บได้เลยขี้เกียจไปตลาดอะมาที่เนี่ยมีครบทุกอย่างอะ ฟรีด้วยซ้ำอารมณ์แบบสวนผักกินแบ่งอะ ถือว่าภูมิใจนะมันภูมิใจตรงที่เราอะไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแต่เราอะทำเพื่อสังคมมันมองเห็นมุมกว้างเลยอะว่าเออคนได้รับประโยชน์จากตรงเนี้ยเยอะเหมือนกัน